อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณอาคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็มาเกี่ยวหญ้า เอฟ ซี ให้ควายจากสอบสองสอบก่อนนะครับผม ดูหญ้าขึ้นเลี้ยวขนาดเกี่ยว เกี่ยววิ่งโบห้าทิศสองทิศ ขึ้นไม้แล้วนะครับผม มาอย่าเก็บมันไว้นะเกี่ยวต่อนะ เอฟ ซี เป็นอาหารของ ควายต่อไปนะ เอฟ ซี ฝนก็คือสิตกนะ เอฟ ซี นะ อ่าเอาตกลงไปตก อ่าบะบะไอ้ในเอาเกี่ยวกับผมบ่ เดี๋ยวเกี่ยวหญ้าลายมือแล้ว หญ้าขึ้นเร็วขนาดนั้นครับผม ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเกี่ยวเข้าเร็วก็สบายครับเอาควายลงกินหญ้าในหน้าได้นะ ตรงนี้ติดเข้าอยู่นะครับ ว่าเกี่ยวผมเดี๋ยว ไปเกี่ยวลายมือเลยสิ เกี่ยวเลยบุคม